สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อ Random ที่น้ำจัดทำขึ้นในวันนี้ก็คือ ข้อความจากคนที่ No contact นะคะ ที่เราลบไปนั่นเอง น้ำคิดว่าเออ เดี๋ยวแก้ไขดีกว่า ทีนี้เราจะไปเจาะจงเลยเนาะว่าสำหรับคนที่คุณไม่ได้ contact กับเขาแล้ว หรือว่าไม่ได้ติดต่อกันนะคะ เขาจะมีข้อความอะไรส่งมาถึงเพื่อนๆหรือเปล่า เราก็จะไปเริ่ม Random กันเลยนะ <laughs> จะพยายามเบอะบะน้อยที่สุดนะคะ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ป่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ ขอข้อความจากคนที่ no contact นะคะ สำหรับคนที่มาเจอ Random นิดหน่อย คนที่คุณไม่ได้ติดต่อกับเขาแล้วนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงเนาะ เขาอยากบอกอะไร ห้าใบชัดๆนะคะ ข้อความจากคนที่ no contact อือฮึ อ่ะ โอเค อ่ะ ติดมา ไม่เป็นไรเนาะ หกใบ <laughs> ข้อความแรกนะคะ หนึ่งถ้วย หืม เขาตัวเขาอะค่ะ เขายังรู้สึกว่าเขาอยากจะบอก ให้คุณรับรู้นะคะ ว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณเนาะ ยังคงรักคุณนะคะ ตั้งแต่ เหมือนกับตัวเขาเนี่ย รู้สึกยังไงกับคุณตอนแรก วันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น และหนึ่งถ้วยสำหรับนี้นะคะ มีถ้วยมากมายเลย พูดถึงเรื่องความรู้สึกที่มันเอ่อล้นนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนาะ เจ็ดดาบรีเวิร์สนะคะ ตัวเขาเนี่ย รู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ ถ้าเขาเคยทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณเนาะ และ ตัวเขาอะค่ะ ตอนนี้กลับไปนึกถึงวันนั้น แล้วเขาก็รู้สึกผิดนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำ แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พยายามที่จะไม่ ไม่โกหก ไม่หลอกลวง ไม่ทำตัวไม่ดี อืม เขาพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ เพื่อที่วันหนึ่งนะคะ ตัวเขาเนี่ยจะได้วนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม สี่คาถานะคะ ตัวเขาเนี่ยจริงๆนะ เขาอยากมีสถานะที่ชัดเจนกับคุณ เขาอยากได้โอกาสนะคะ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้ามีโอกาสได้ติดต่อกันเนี่ย เขาจะจริงจังกับคุณนะคะ คราวนี้มีโอกาสคบกัน คบกันไปถึงขั้นที่มีงานวิวาห์ได้เลยนะคะเนี่ย สี่คาถาเนาะ ไพ่ของการแต่งงานนะคะ อืม และในบางคนนะคะ เขาก็อาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณด้วยนะคะ เด็กถือไม้ขึ้นมา หรือถ้าเขาไม่ได้อายุน้อยกว่าเนี่ย ตัวเขาก็รอการติดต่อสื่อสารจากเพื่อนๆเสมอนะคะ เขายังหวังว่าเพื่อนๆน่ะ จะรอคอยเขา จะติดต่อมาหาเขานะคะ มา ใบสุดท้ายซิอะไร ว้าว Knight of Swords Reverse ค่ะ คือตัวเขาอะค่ะไม่กล้า contact เพื่อนๆ ไม่กล้าที่จะติดต่อมานะคะ เนื่องจากอาจจะเคยทำความผิดไว้ในอดีตอะค่ะ อืม เลยยังรู้สึกผิดอยู่นะคะ ทั้งที่ความรู้สึกเนี่ย อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ด้วยกัน อยากจะจริง อยากจะจริงจัง อืม อยากจะได้พูดคุยนะคะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะติดต่อหรือว่า contact เพื่อนๆมา มา ทีนี้เนาะ ขอ Oracle ดีกว่าค่ะ Oracle guideline ความสัมพันธ์นี้ก่อนที่เราจะไปดูข้อความนะคะจากเขา อืม น้ำขอใบเดียวชัดๆแล้วกันเนาะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ guideline ที Past Life นะคะ โอเค ขอใบเดียวชัดๆค่ะ Angel No โอเค อืม จากหน้าไพ่เลยนะคะ คนคนนี้เนาะ ถ้าเพื่อนรู้สึกว่าดึงดูดกับเขามากๆนะคะ มีแรงแบบ มีแรงดึงดูดแบบประหลาดที่รู้สึกเหมือนกับตัดไม่ขาดนะคะ เขาอาจจะเคยรักกับเพื่อนๆมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ หวนกลับคืนมาใหม่เนาะ อาจจะเคยทำกรรมดี แล้วก็กรรมไม่ดีร่วมกันมาเลยได้มาเจอกันนะคะ แต่ไพ่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ แบบไปต่อเลยกับชีวิตของตัวเองนะคะ ปล่อยให้ตัวเขาได้แบบเคลียร์พลังงานเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาแบบมีศีลไม่เสมอเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีเหตุ มีเหตุให้เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในชีวิตเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ซึ่งตัวเขาจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเองเท่านั้นนะคะ ต่อให้จะเป็นคู่กันเนี่ย ถ้าทำตัวไม่ดีก็ไม่เอานะคะ ท่านบอก <laughs> ไป เราไปดูข้อความจากคนที่ no contact กันว่าเขามีอะไรจะบอกเพื่อนๆเนาะ แต่สำหรับบางคนที่ยังรักและรู้สึกแบบอยากให้เขากลับมานะคะ คุณกับเขาเนี่ยก็เป็นคู่กันนั่นแหละ แต่แค่ว่าต้องรอให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะมีแบบ ถึงจะค่อยให้โอกาสเขาประมาณนั้น อ่ะ น้ำขอข้อความเนาะ วันนี้ใช้ไพ่หัวใจนะคะ อ่ะ สับแค่นี้พอเดี๋ยวหัวใจมันจะเบี้ยว <laughs> ข้อความแรกนะคะ อืม เขาอยากที่จะขอโทษคุณนะคะ ขอโทษนะ ฉันสดใสได้เพราะเธอทำไมถึงเมินฉัน เธอทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น อืม เขาเป็นคนที่ดีขึ้นก็เพราะคุณนะคะ ได้ผลค่ะ ได้ผล <laughs> หึงได้ไหมในฐานะคนที่แอบชอบ ได้โปรดให้อภัยฉันเถอะ เธอคือทุกอย่างของฉัน หัวใจนี้เบี้ยวลงมานะคะ เดี๋ยวเอาใบนี้ก็ได้ เขาอ่านแชทของคุณกับเขานะคะ ซ้ำๆเสมอ แต่ไม่กล้าคอนแทคมานะคะ ไม่กล้าติดต่อมา อ่ะ ฉันคลั่งไคล้เธอสุดๆนะคะ ตัวเขายังคงหลงไหลในตัวคุณอยู่นะ คนคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขายิ่งลืมนะคะ กลับยิ่งคิดถึง อืม นึกถึงสิ่งดีๆของเธอเสมอ มีเพลงมาให้ด้วยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดไพ่เพลงเลย ฝากไว้กับดาวนะคะ เขาฝากความรู้สึกเขาเนี่ยผ่านแบบ ดวงดาวท้องฟ้ามาถึงคุณนะคะ เขาบอกว่าที่แกล้งบ่อยๆก็เพราะชอบไง อ่ะ ข้อความสุดท้ายค่ะ เหงาจังเมื่อไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไหนดูใต้สำรับสิ อืม กาลเวลาพาเธอเข้ามานะคะ และกาลเวลาก็พาเธอจากไป โอเค ทีนี้น้องน้ำขอเพลงนะคะ <laughs> ขอเพลงให้ความสัมพันธ์นี้ วันนี้ให้สามเพลงเลยนะคะ จุกๆ ขอความรู้สึกของเขานะคะ ผ่านเสียงเพลง เริ่มที่เพลงไทยก่อนเลยนะคะ เพลงแรกก็คือ จากคนอื่น เอ่อ จากคนอื่นคนไกลนะคะ ของคุณมาช่าเนาะ มา เพลงที่สองจะเป็นเพลงหัวใจนะคะ ไหนล้วงเอา รักฉันเรียกว่าเธอนะคะ ของวงกามิกาเซ่เลยนะคะ อื้อหือ ยุค ยุคเก้าสิบนะคะ เพลงเนี้ย มาทีนี้เพลงสากลเนาะ เพลงหนึ่งค่ะ เพลงบลูนะคะ ของวงนี้เลยเนาะ ลอง search ฟังนะคะ แล้วก็ฟังในฉบับแปลไทยเพื่อที่จะได้เข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่มีหัวข้อเจ๋งๆ อย่าลืมนะคะ ส่งมาให้น้ำทำได้เนาะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ขอให้สุขสมหวังในความรักค่ะ บ๊ายบาย